เอาเฝ้ามา donate ป้าเป็นอย่าง รีบมาเปตัง donate มา donate โด donate โด donate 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 มา donate โด donate โด donate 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 มา อย่าคิดถึงป้ารออยู่นาน เป็นกันโดเป็นกันเปป้านับตัง เจ้า donate ป้ารองเย่ช่างสวยงามป้าตื่นเต้นทุกครั้ง ยามเพลงมันดังเพลงดังเพลงดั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 งตอนเจ้า donate มา
ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ วันนี้นะคะป้าอยู่กับเกม LOK เช่นเดิมนะจ๊ะ กับ 10 Kill the Series มือ sniper นั่นเองนะคะ เห็นคนแบบป้า Elsu หน่อย sniper หน่อยป้า sniper หน่อยจ้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ มาดูกันซิว่า step sniper ป้าจะโหดหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลย ตอนนี้นะป้ายืนอยู่เลนล่างนะคะ กับตัวนักเวทเชื่อมโยง ซึ่งคนขอมาเยอะมากว่าป้าคะนักเวทเชื่อมโยงอีป้าอีเวนอีสาก สารเลวกดไลค์กดอะไรอ่านเจอคอมเมนต์ตัวแล้วแบบไม่เล่นสักทีเชื่อมโยงพ่อมึงนะ บอกมาแบบนี้โอ้โห ป้าพูดเลยว่าอีเวน เชื่อมโยงมันเป็น support อีสาด มึงไม่มี damage ใดๆทั้งสิ้น damage มันเท่าเยี่ยวหมา มึงเข้าใจไหม damage แรงสุดแค่ 2,000 แล้วจะเอาเวลาไหนระยะเวลาไหนไปเอา damage ไป 2,000 ใส่เขา เข้าใจหรือเปล่าว่านักเวทเชื่อมโยงน่ะ มันไม่ได้มี damage อะไรขนาดนั้นถึงมึงจะเชื่อมโยงเขาเขาตีมึงมึงก็ตาย มึงไม่ได้ดูดเลือดเขาแรงขนาดนั้น มันเป็น support ที่แท้ true
No.
เห็นไหมสายใยที่มันฉีดมาหาเราน่ะนั่นมันคือเชื่อมโยง มันเชื่อมโยงคือมัน buff ให้เราอุ้ยขออีกคนหนึ่งโอ้ยขอตัวหนึ่งโอ้ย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 อย่าเพิ่งบ่นดิโอ้ยยิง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 ดิโอ้ยยิงยิงยิง
开始撤退，保护我方防御塔。
โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ได้อะไรนะคะ อย่าช็อกอย่าช็อกนี่มือ snipe นะคะ ถ้าใครยังยิงไม่แม่นเหมือนป้าเนี่ยป้าแนะนำแล้วว่านี่ยิงฟรีเดินยิงฟรีแบบนี้เดินยิงฟรี เดินยิงฟรีแล้วค่ะดิชาร์จยิงยิงขอเล็งเล็งเล็ง เนี่ยเห็นไหมไม่โดนนะ มันต้องยิงฟรีคุณเห็นไหมเห็นไหม sup เชื่อมโยงไหมเห็นไหม damage sup เชื่อมโยงมันอยู่ไหนฮัลโหลมันไม่มี ขอสักตัวได้ไหมเนี่ยใครก็ได้มาขอสักตัวได้ไหมเนี่ยโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอ้าวอ้าว ลุงตั้งป้อมทำไมตายวะตอนคลิปตีเหรอ อะไรเห็นไหมโอ้ยมันไม่โดนอ่ะ บวกกันเก่งอ่อยเหยื่อให้กันเก่งแล้วก็ยิงเก่งนี่ไงดอนไปแล้ว1,000นี่ของคนจริงต้องแบบนี้ ยิงดักแบบนี้อุ้ยสวยสวยสวยอุ้ยสวยสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่วับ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 กด ulti แบบนี้ปุ๊บนี่ไงกด ulti เพื่อตามล่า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 นี่บอกเลยนะคะว่ามือสไนเนี่ยถ้าใครยิงไม่โดนเหมือนป้าเนี่ยก็ยิงปกติเถอะค่ะ
路过草丛的熟人，一子弹打招呼。
มือสไนเนี่ยต้องขออภัยที่ภาพเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าป้าเล่นในมือถือนะคะมือสไนเล่นในคอมไม่ได้เพราะมันกระตุกโอ๊ยอยากได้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 อยากโดนอยากได้อยากได้อยากโดน อยากได้อยากโดนมือสไนเล่นในคอมไม่ได้ต้องเล่นในมือถือภาพก็เลยเป็นแบบนี้ This is a mobile mobile telephone telephone เพื่อนโดนดึงไปแล้วเพื่อนขอยิงก่อนยิงก่อนยิงมึงก่อนยิงก่อนโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บยิงแบบนี้ก่อนยิงก่อนโอ๊ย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 เจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยมันถอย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 ยังเล็งยิงยิงยิงขอจะไปไหนเอาหลับไปสิจะ อ้าว มานักเวทเชื่อมโยงเชื่อมสีม่วงนี่เป็นพลังโจมตีนะเชื่อมสี นี่โอ้โหยิงแม่นมาก ยิงแม่นมาก สีส้มเพิ่มสีส้มเพิ่มสีส้มเพิ่มป้องกัน ยิงอีกอะไรยิงฟรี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 แบบนี้6ตัวแล้ว10 คิวซีรีส์ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีโอ้ยโอ้ย7ตัว7ตัว7ตัวแล้ว สายลัดที่แท้ทรูนี่หว่า
篝火旁的晚餐，庆祝又活过一天。
โอ้มันแล้วก็กรีบแล้วก็กรีบจงโดนจงโดนจงโดนอ้าวจงโดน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 จงโดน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 อ่ะ ไม่อยู่ในระยะเลยอ่ะโดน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 อะไรอะไรนี่ คุณไม่ต้องกดเล็งไม่ต้องกดเล็งอะไรแหละค่ะคุณยิงปกติโอ้เจ็บเจ็บยิงปกติยิงปกติยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตไปไหนยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตมาดิยิงฟรีสปอร์ตตายตายยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตยิงยิงยิงอีสปอร์ตอีสปอร์ตทำไมอีสปอร์ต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 มึงตายอู้ยิง10 kill แล้วค่ะ10 kill แล้วค่ะ10 kill แล้ว10สำเร็จแล้วเดี๋ยวอีสปอร์ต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 อ่ะอีสปอร์ตอีสปอร์ตอีสปอร์ตเพื่อนไม่เอาสีนี้สีส้มคือเพิ่มเกราะกูไม่ต้องการเกราะเอาสีชมพูสีชมพูเพิ่ม damage กันโอ้ย สีชมพูสีชมพูเพิ่ม damage นะเพิ่มทั้ง damage กายภาพทั้ง damage เวทนะคะเพิ่ม damage เลยสีชมพู โอ้ยทีมก็ชอบบวกจริงบวกเก่งบวกเก่งบวกเก่งแต่ไม่ได้ฆ่าสักทีบวกเก่งบวกเก่งแต่ไม่ได้ฆ่าสักทียิงฟรีอีสปอร์ตอีสปอร์ตอุ้ยอุ้ยตอนรัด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 นักรัดในตำนาน12 12อุ้ยนักรัดในตำนานยิงฟรีอีสปอร์ตใจเย็นใจเย็นเย็นตาย คนมันเก่งว่ะคือรู้สึกว่าเริ่มเล่นก็เริ่มเก่งแล้วเนี่ยนี่คือป้าเขามาเล่นในมือถือนะคะเพราะว่าลองเล่นในคอมหลายรอบแล้วมันเล็งยากมากมันกระตุกอะเวลาเล็งมันก็กึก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 กับมันไม่เลื่อนไหลอะโอเคมาเราจะ end แล้วนะคะเพื่อนมา end เลยเพื่อนมายิงฟรียิงฟรียิงฟรี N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  อู้ N ง่ายๆหวานๆเลยจ้าง่ายๆหวานๆเลยจ้าไม่พีพริกไม่มีพริกคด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 ีพริกเอาคดีพริกคดีพริกเอาหมดเอาคลิปไปไหนคดีพริกยิงฟรียิงฟรีอ๋อเพื่อนอย่าเพื่อนเดี๋ยวยิงฟรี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 ดันไว้เพื่อนดันไว้ดันไว้เพื่อนดันไว้ดันไว้ยิงฟรียิงฟรีเอ้าโอ้ยิงฟรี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 อีสปอร์ตอีสปอร์ตเอาหายอ่ะหาย เอาโอ้โหเมื่อกี้นี่รอเลี้ยวแทงป้อมให้เหรอโอ้โหรอเลี้ยวแทงป้อมไม่ได้ด้วยโอ้ยเพื่อนถอย มาเพื่อนมาใจเย็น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 รอเราส่อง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 ใจเย็นยิงฟรีสปอร์ตโอ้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 ดิอันนี้หลับไปสิโอ้เจ็บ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 ไก่อย่าคันไก่อย่าคันเจ็บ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 อ๋อเจ็บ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 อะไรอะไรจะทำไมจะทำไมทำไม ไม่แบบนี้แบบนี้วิ่งทำทันไหมล่ะทันไหมล่ะทันไหมล่ะตามทันไหมล่ะตามทันไหมล่ะตามทันละโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บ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  ก็ชีวิตคนเรานะคะ มันก็ต้องมีเกิดแล้วก็มีตายเป็นธรรมดานะไก่มึงอย่าขันทำหานะเนี่ย อ๋อไม่มีอะไรค่ะเมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนักมานะตรงนี้ก็แบบว่า มันเช้ามากมากๆเลยอะค่ะก็แบบว่า นะคะ ขอยิงได้ไหมคะยิงฟรีสปอร์ตได้ไหมคะไหนอะมีสองสองสอง ว้าย โอ้ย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 หนักก็ยิงฟรียิงฟรีโอ้ยแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้วุบกลับมาแบบแบบยิงยิงยิงเดี๋ยวขอโอ้ยขอยิงตึ๊บขอยิงยิงยิงไอ้ยิงไอ้ยิง ของนี้ไม่รู้จะออกของอะไรชิ้นสุดท้ายเนี่ยขอขายของแล้วออกอันนี้ก็ยังไม่ได้อ่ะ ปกติจะใส่เสื้อตายเกิดเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ แต่ว่ามันเหมือนไม่ทันอะว่าจะเปลี่ยนเป็นการตายหนึ่งวิแต่ก็ยังเงินไม่พออยู่ดีอะขอฟาร์มก่อนแล้วกันเพื่อน โอเคเพื่อนไหวไหมไหวไหมโอเคสกอร์เราก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนสกอร์เราก็32 35ก็แบบใกล้เคียงอยู่นะเราก็แบบว่าได้ยศได้ตำแหน่งด้วยอะค่ะคุณคือแบบ เออ ยิงยิงฟรีขอเดี๋ยวขอหาเงินก่อนเพื่อนหาเงินก่อนโอเคได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์เล่นเคลียร์เล่นเคลียร์เล่นเดี๋ยวไปนึงเพื่อนดันไว้แหละถ้าอยากดันน่ะดันเก่งไม่รู้สักความมั่นหน้ามาจากไหนเพื่อนเราอ่ะดันเก่งความมั่นหน้าเก่ง แป๊บนึงนาคอก็นาคอเดี๋ยวโอเคถ้าเรายิงก่อนจะได้เปรียบไหมวะยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบนาคอได้คะนาคอว่าไงนาคอว่ายิงยิงโอ๊ย เขายิงยังไงมันถึงไม่วืดวะเนี่ยมันเล็งยากอุ้ยโดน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 เจ็บแล้ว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 เจ็บเจ็บแล้วจำเจ็บเจ็บแล้วจำโอ๊ย ไม่ทนอีกแล้วอ่ะเป็นตือสไนที่หัวเราะเดี๋ยวนี่อันติหนีจ้ะทำไมยิงฟรีอีสปอร์ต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 โอ้เจ็บเจ็บยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตอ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 ีส นั่นแหละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะของป้าและ10 Kill เดอะซีรีส์กับตัวมือสไนนะคะ ชอบหรือเปล่าโหดหรือเปล่ามือสไนใครว่าใครยิงแม่นๆบ้างสอนป้าหน่อยสิวิธียิงแม่นๆนะคอมเมนต์มาสิคะมันยิงยังไงให้มันยิงแม่นๆวะให้มันยิงโดนๆไม่ว้าววะ นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมถึงตอนนี้นะจ๊ะก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ ใครชอบมากก็กดแชร์ใครชอบมากๆๆๆๆฝากกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊าย
<laughs>